ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสู่รายการ อะไรวะ
Plugin Asia
Plugin Asia นะฮะ <laughs> ตอนนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้ Protect นั่นเอง มันก็ตื่นได้แล้วครับคุณเค
นะครับ
สิ่งที่คุณต้องมีนะฮะ คือ Protect นั่นเอง แล้วก็เราจะทำสอนแบบละเอียดเลยแล้วกัน
ละเอียดมากๆ
แต่ถ้าไหนไม่สำคัญผมก็จะไม่สอนนะฮะ อ้าวแล้วผมพูดทำไมอ่ะ
อ้าว
ผมพูดทำไม
คุณรีบไปไหนเนี่ย
<laughs> มาเรามาวางเลยดีกว่า เอ้ย คุณต้องพิมพ์คำว่า ps on ก่อนนะฮะ แล้วคุณก็วางโพ
พิมพ์เพื่อกันเหนียว
และข้อห้ามของผมก็คือว่า ถ้าโพใครที่มันแบบคุณเคลองตีดีครับ ขุดได้ปะขุดไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ครับ
แล้วถ้าใครโพใครที่มันแบบว่าขุดได้ คุณให้คุณกดชิปและคลิกขวา อ่ะคุณ อันนี้คือโพไม่ทำงานนะฮะ คนอื่นขุดได้
นี่ครับ
เห็นไหมครับ แล้วคุณดูนะฮะ ถ้าคุณกดชิปแล้วคลิกขวาให้มันขึ้นคำว่า enabi enabet หรือ enabi วะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน แล้วคุณเคลองขุดดีครับ
กดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ข้อนี้ก็ผ่านไปแล้ว ก็สำหรับข้อนี้ผ่านไปแล้ว ส่วนข้อนี้คือรับคนเข้าโพนะฮะ อย่างเช่นผมจะรับคุณเคเข้าโพ ผมก็รับแล้ว อ่ะ คุณเคลองขุดครับผม ได้นะฮะ แล้วต่อไป PS จะรับ อย่างเช่นถ้าคุณจะรับคนเข้าโพทั้งกิล คุณก็พิมพ์คำนี้นะฮะ แล้วคุณก็กดชื่อกิลย่อของคุณอ่ะ อย่างเช่นผมชื่อกิลเนี้ย ผมชื่อกิลเนี้ย ผมก็รับเลย แล้วมันก็จะรับทั้งกิลเลยนะฮะ แล้วเราก็ต่อไปเลย ส่วนอันนี้ PSO ก็คือที่ผมบอกเมื่อกี้แหละ รับคนทั้งกิล แล้วก็ remove ก็ remove คนเดียวกับ remove ทั้งกิลอะไรประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมขอจัดการหมาแป๊บนึงนะครับ มาแล้วเรามาเข้าสู่ต่อเหมือนเดิมเลยดีกว่า เราก็มาต่อกับอะไรครับคุณเค คุณเคครับผม
ครับ
<laughs> PS Arrow West นี่คืออะไรครับ นี่คือเช็คว่าเรารับใครไปบ้างคนในโพลนะฮะ แล้วต่อไปก็ PS O ก็คือเช็คว่า อ้าวเซิร์ฟจะปิดแล้วด้วย
เอสครับ
เราต้องรีบกันแล้ว
อีก5 นาทีครับ
PS O นี่คือเช็คว่าใครยืนอยู่ในโพลเราบ้างนะฮะ ส่วน PS Location ใครดูไม่ทันก็ย้อนหลังไปดูได้นะครับ ก็ PS Location นี่ก็คือว่าเช็คเรามีกี่โพลอะไรมา เราโพลเราอยู่ตรงไหนบ้าง พิกัดอะไรบ้าง ก็ดีอย่างครับ ต่อไปก็ PS Talkie เดี๋ยวเราสอนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราสอนทีหลัง เช็ค owner นี่คือเอา owner เหมือนขายบ้านนะครับ ขายบ้านให้คนอื่นนะ ขายบ้านยังไงครับคุณเค
บ้านก็
โอนหวยให้คนอื่นง่ายๆ <laughs> โอนหวยให้คนอื่นนะฮะ อันนี้คือโอนเลยนะ แต่คือว่าเหมือนแบบให้โพเขาอะให้โพเขาอะให้โพด้วยคำสั่งอะ เราก็ไปต่อกันหน้า2เลยดีกว่าปึ๊บ ส่วนอันนี้ข้อที่ไม่ต้องการใช้นะฮะ ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ข้อนะฮะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันไม่จำเป็นครับ ส่วนอีก2ข้อนี่สำคัญมาก วิธีการเอาโพออก
หลายหลาย
จะมา
มีหลายคนนะที่ถามแบบนี้อ่ะ
ใช่ แบ่งความรู้ให้ทุกคนนะฮะ
เยอะมากเลยอ่ะ
ทุกคนต้องทำอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมบอกว่าทำเพราะอะไร อย่างเช่น เดี๋ยวผมวิธีดู ถ้าคุณทำแบบนี้ แล้วโพลเป็นอย่างนี้ แล้วคุณพิมพ์คำว่า ph hidis มันก็เป็นทราย แต่ถ้าคุณขุดไปมันโพจะหาย เพราะผมลองมาหมดแล้ว คุณก็เปิดโพก่อน เพราะว่าคุณต้องทำอย่างนี้ ถ้าคุณไม่ทำก็แล้วแต่ <laughs> คุณต้องทำให้มันเป็นโพ ให้มันเป็นหินน่ะ ขุดหินหยาบกับหินเรียบอ่ะ คุณก็ขุดเอาเลย เนี่ย
อืม
มันก็จะได้มันเป็นโพนะฮะ
อยาก
เอ้ย ผมว่าผมลืมสอนอะไรป่ะครับคุณเค
วิธีการคนเข้าโปรกับปิด PVP
ปิด PVP กับกันคนก็พอนี่มันต้อง แบบว่า มันต้องเป็นพอเวลาเราโหลด Plugin มาใช่ไหมฮะ มันจะมีเซตให้อยู่แล้ว ก็คือ1เป็น Plugin Protect ของใยแมงมุมอ่ะ มันจะวางแล้วมันจะคนเดินเข้าไม่ได้อะครับ มันจะเซตไว้อยู่แล้ว ก็แล้วแต่แอดมินว่ามันแอดมินจะเอามาขายหรือเปล่า เพราะว่า
ใช่
Protect เนี้ยมันไม่มีคำสั่งกัน หรือว่าไง หรือว่าตีห้ามตีในโพอะไรประมาณนั้นน่ะ หรือว่าแอดมินไม่ได้ใส่คำสั่งให้ประมาณนั้นแหละครับ PS เอ้ยไม่ใช่เด็กคุณต้องกดถือนี้เท่านั้นนะฮะ เนี่ย diamond เนี่ย กดคลิกขวาเลยเปิดคลิกขวาไม่ต้องกด
ว่า
shift นะฮะ แล้วก็มันจะมีบอกว่าใครเป็น owner แล้วชื่อโพชื่ออะไร อันนี้คือตั้งไม่ได้นะครับ เพราะเขาไม่ได้ใส่ permission ให้ แต่ก็ไม่ต้องตั้งหรอกครับ มันไร้สาระ ส่วนอันนี้ก็คือว่าเรารับโคทั้งกิลก็คือว่าเรารับคนทั้งกิลของเราแล้ว แล้ว เอ้ยเหลือกี่ทีวะ
คุณแจ็คเซิร์ฟจะปิดอีกแล้ว
2 นาที เราต้องรีบกันหน่อยแล้ว แต่ก็จะเสร็จแล้วแหละ ไอข้อนี้ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เพราะมันเซตไว้อยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อันเนี้ย เดี๋ยวผมบอกว่าอันไหนอันไหนต้องการบ้าง พวกเนี้ยมันคือมันเซตไว้อยู่แล้ว ก็จะมีแค่ teleport ที่พอเวลาคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในโพเราอะ TP มา มัน TP มาไม่ได้ แต่ถ้าเราปิดอันเนี้ย มัน TP มาได้ แล้วข้อดีสำหรับอันนี้คือเดินเข้าแล้วมี message บอกไหม ผมว่าไม่ต้องบอกแหละ ดีแล้ว เพราะว่าคนมันจะมาโด มันจะได้ไม่รู้ไงว่าโพเราอยู่ตรงไหนบ้าง มันต้องคิดอย่างนี้ เราก็มาเริ่มกันเลยเดี๋ยว PS Talkie ที่ผมใช้อยู่โพผมนะ ผมจะเอาเนี้ยออก แล้วก็อันเนี้ยออก แล้วก็อันเนี้ยออก 3 อย่างพอแค่นั้นแหละเจริญ ส่วนใครที่มาตีบ้านได้ แจ้งแอดครับ ถ่ายรูปแจ้งแอดง่ายๆ
ลงที่กลุ่มได้ครับ
ใช่ อันนี้ก็ปิดไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือ
อันนี้1 นาทีคุณแจ๊ค
ฮะ
อีก1 นาที
อีกนาที มาเราต้องรีบแล้ว เราต้องรีบแล้วอย่างเงี้ย แข่งกับเวลา Welcome Welcome Message คุณก็ปิดไปเลยนะฮะ อ้าว ลืมกด Talkie กี้ นี่ เราก็ปิดแล้ว แล้วก็ Farewell Message เอ้า ลืม Talkie นี่ เราก็ปิดแล้ว เราก็เดินออกโพลมันก็ไม่มีบอกนะฮะ มันก็จะดีอย่างเหมือนแบบเด็กเกียร์นามาโดอะไรเงี้ย
ขึ้นชื่อเลย แบบเวลาจะมันล่าอะไรประมาณนี้ก็
เราก็จากกันเลยแล้วกัน หรือว่าเราไปเดินดูสปากันหน่อยก็ได้ปะ
อีกไม่กี่วิเองครับ
ใช่ ไม่กี่วิเราก็เดินชมหน่อย นี่ครับ คือจะมีแอปเปิลแจกนะฮะ ผมแนะนำว่าให้ดองไว้ก่อน โอ้ย10 วิ
ไป10 วิ
bye bye ครับ ลาก่อน เรามาดูดาบสวยๆกันก่อน
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ขอจบสวัสดีครับ เจอกันใหม่